แก้ปัญหาภาษีย้อนหลังแพงได้ด้วยสิ่งนี้ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้ แต่ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษี หรือคุณอาจจะเสียภาษีแต่ เสียน้อยกว่าความเป็นจริง แต่วันนี้ค่ะ สรรพากรเองก็ใช้ระบบ AI เข้ามาเพื่อที่จะจับจากรายได้ที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นรายได้จากธนาคารที่คนที่ถึงเกณฑ์ถูกนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากร เพราะเงินได้ที่รับมา มากกว่า 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป หรือมากกว่า 3,000 ครั้งโดยไม่ดูจำนวนเงิน หรือข้อมูลในการขายสินค้าใน Marketplace ต่างๆ แพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหลายที่มีรายรับเกิน 1,000 ล้าน เขาต้องส่งข้อมูลรายได้ให้กับทางกรมสรรพากรสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป แล้วถ้าเรายังทำธุรกิจแล้วเรายังไม่รู้ภาษีอะไรจะเกิดขึ้นในเมื่อวันนี้ค่ะ ข้อมูลของสรรพากรที่เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป สามารถนะคะที่จะนำมาย้อนหลังทางภาษีสำหรับผู้ประกอบการที่อยู่นอกระบบภาษีได้ถึง 10 ปีนะคะ สมมตินะคะ น้องเหมือนฝันขายของใน Shopee รับรายได้มาสัก 15 ล้าน 15 ล้านของเหมือนฝันเนี่ยเหมือนฝันอาจจะได้กำไรเพียงแค่ 10% เป็นเงินแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้น แต่สินค้าที่น้องเหมือนฝันขายอะค่ะ ขายเสื้อผ้าไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม แค่เจอนะคะสรรพากรเอาข้อมูลที่เขามีอะค่ะ มาประเมินภาษีย้อนหลังอะค่ะ 1.5 ล้านคงไม่พอจ่าย เพราะจะมีเรื่องของภาษี และจะมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มอีกมหาศาล แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้อะค่ะ คุณมาเรียนรู้ภาษีจาก อดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า 17 ปี ซึ่งพี่นวลนะคะ เอาความรู้ตรงนี้นะคะ จะมาถ่ายทอดให้นะคะ ในสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านเพื่อช่วยนะคะ คนที่ทำธุรกิจนะคะ ให้เข้าใจภาษีแบบง่ายๆ แต่คุณสามารถนะคะนำไปใช้เพื่อแก้ปัญหาค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะ จากการรับรายได้ของคุณก่อนที่สรรพากรนะคะ จะนำข้อมูลที่เขามีมาเพื่อใช้ประเมินภาษีย้อนหลัง เพราะอายุความทางภาษีคือ 10 ปี สมมติรายได้ที่คุณได้รับสักปี 65 ถ้าคุณอยู่นอกระบบภาษีอะค่ะ เขาสามารถไปประเมินภาษีย้อนหลังได้ถึงปี 2575 แต่จะมีวิธีการไหนที่ช่วยคุณแก้ปัญหาจากรายได้ที่ได้รับในเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน สัมมนาที่จะช่วยคุณนะคะ ให้รู้ช่องว่างของกฎหมายและนำไปใช้เพื่อช่วยกิจการของคุณได้ทั้งชีวิตค่ะ จะจัดสัมมนานะคะในวันที่ 23 มีนาคม 2567 นะคะ แล้วเรามาพบกันนะคะ เพื่อช่วยให้คุณนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียภาษีแพงๆ จากความไม่รู้ภาษีแต่มานำช่องกฎหมายจากพี่นวลนะคะ ไปใช้เพื่อช่วยกิจการของคุณค่ะ สัมมนาที่ทำจากใจให้เพราะรักคุณค่ะ แล้วพบกันนะคะ ใครสนใจสามารถทักทีมงานเพื่อขอราคาพิเศษค่ะ แต่จำกัดจำนวนนะคะ รีบจองก่อนที่เต็มค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ